Ngaqma dawqgar lar yur nar gaq nae ngae anr le-eu, pyurshuir nar-aq, yanaeq jawr ma za-or. Sanqbof yawmuiq-aer dzaw, tsawrshar tiqpov-aer pu ma, pubae aqma shar taef-a, zaqghaq jawrsar bidov. Ngoer yoer lar nya, aqma dawqgaq nar, nuisar maqdov, aqma tiqghaq noeq gar. Iqnan keuvlar-eu ngamaf taqpar noeqshaq, mirtsaq khoertav jawr nar, daeflef-eu tiqzir tiqpov jav taef-a.
สวัสดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Akha Channel เนาะ มื้อนี้ก็เนาะ จุดประสงค์ของมื้อนี้มาก็ไปตัดไม้ช่วยอ้ายเนาะ อ้ายเป็นอันน่ะเห็นอันน่ะเสาเรือนน่ะ เขาสิตั้งเรือนใหม่เนาะ แล้วก็มีแบกเขาตัดกกไม้แบบคนใหญ่ๆแล้วเราเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้แล้วก็มาประมาณมาสามสี่คนนี่แหละ จักหน่อยไปฮอดอยู่แล้วก็สิแนะนำให้เนาะ มีไผแหน่ผู้หนึ่งมีไผมีไผจั่งซี้ เดี๋ยวนี้ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จักหน่อยสิฮอดเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่เว้าหลายเนาะ ว่าก็มีแต่คำเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไป ไปหาเขาแล้วก็แนะนำให้มันมีไผแหน่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยตัดไม้ไปตัดแนวใดแนวใด ไปไปกันเลยเนาะ ไปเขาอยู่ไสไปหาเขาแล้วก็วิธีเฮ็ดแนวใดเนาะ เฮ็ดแนวใดตัดแนวใดจั่งซี้ มีอ้ายเนาะ เขาสิแนะนำแล้วก็เฮ็ดตาม นับไอ้เนาะ เดี๋ยวนี้ไปกันเลยไปหาเขา
มื้อนี้ก็ไปตัดตัดไม้ช่วยอ้ายเนาะ เป็นตอนที่เมนูเช้าพี่น้องไปตามเชียงใหม่ โอ้เส้นทางก็บ่ค่อยดี นี่เนาะเส้นทางเส้นทางก็คือสิไปตามนี้เลย
เดี๋ยวนี้ก็ มาฮอดบ่น่ะ จบรู้จักเนาะจบไว้อยู่นี่แหละ
จะไว้อยู่นี่แหละจะหน่อยไปเข้าป่า
แต่ว่า อืมไปต่อหน่อยหนึง ไปต่ออยู่เทิเนาะ ยังบ่ฮอดเทื่อ บ่ตามหมาย
จะหน่อยฮอนี่ฮอสิบอกแหละ
นี่มีปื้มอยู่นี่
นี่มานี่มาอีกคนนึง
จะได้กินนมบ่มื้อนี้
อะไรอ่ะ
นี่มาฮอดแล้ว
เราอยู่อืม อียาพาดูเบี้ยวที่ไปเลยนะไกนะ
ไป ไปกับสี่คนนี่แหละเจ้าน้อยแนะนำให้เนาะมีไผได้เนาะ
ฉันจะกิ๊กไม่อยากทำไม ก็มันต้องอยู่ใช่ไหมครับ
เอาจังโซจังโซ
คือพวก
เอายิงไหมยิงไหมยิงนมไหมมีบ่ เดี๋ยว ไปเนาะโลจันจะไว้อยู่นี่ แต่ว่าโลจันนี่ไปต่อได้แต่ว่ามันไปบ่ไกลไปจักหน่อยก็อันนั้นแหละบ่มีท่าไปก็จะไว้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังไปเนาะไปกับไปกับสามคนเนาะ ไปตับไม้ซอยอ้ายเนี่ย นี่ก็ไปก็สองคนเนาะ นี่ข้าพเจ้ายิงได้ตัวนกเนาะ แต่ว่านกมันสิเป็นหยังเนาะแต่ว่าบ่ได้นกตัวหนึ่ง จักหน่อยเนาะจักหน่อยตีกินเนาะ นี่ไปอยู่ในห้องเลยเนาะไปหาเขา เดี๋ยวนี้ไปกันเลย นี่สวยมากนี่ไม่อายเนาะเรามีพี่น้องคนหนึ่งนี่จับตัวนี้นะจิตัดเนาะผู้นึงนี่ไปเถิดยังบ่มากันเนาะแต่หน่อยก็มานี่กดเลยไงกบเขาไอมันตัดแต่มือวานเนาะเขาตัดลงมาอยู่เถอะแต่ว่ามันลอยม่านน่ะอยู่ลงผมเขาสิตัดและตัดไปเคลื่อนเนาะเอาจัดมาตัดเนาะมื้อนี้นะจักหน่อยสิตัดแนวใดเนาะจักหน่อยสิเบิ่งนำกัน
เจโน่
เออจะเด้อเจ๊เจ๊เจ๊นะเจ๊เจ๊
เธอ
我讲等下一样，那不多。
那么看懂了，就我
我要我就懂了，啊，这不是什么呢？啊，这可能嘛，还要开的来，拿嘞，还要开。开要开旁去。你知道看。
我喜欢。
เดี๋ยวนี้ก็รอท่าได้นะตับเนาะอันนี้ตับบ่แล้วก็จีเอาลงไปลงเนาะเอาจัดแล้วก็ตับเนาะเดี๋ยวนี้คือไปเอาจัดอยู่เทิงเนาะแต่ในลงมาแล้วก็ตัดเลยแล้วก็วิธีตัดแนวใดให้ตัดแนวใดแบบนี้นะโอ้กดนี่ใหญ่สุดใดนี่เด้เบอร์ได้ฮู้แล้วเนาะ
一盘路了也去推荐，那我也
他那跑人家那老家你们家？
我看不要弄
哈？
我看不了，我看不了。
เธอเจอ YouTube หลังมาโลไทยเลยแต่พนักโลคนน่ะ
ฮะ Alo, Bonago. Này,
อืม
này.
ก็คิดว่า อ่าก็
Ờ, là cho cả món rồi. ผมได้เลย มาบนหน่อยนะพี่น้อง
โอ้ ใช่ไหมนี่นะใช่ไหมดูเนาะ อันนี้เป็นอ้ายเนาะอ้ายนักศึกษา
เยี่ยมเลยครับ No.
เธอเดี๋ยวนี้ไม่เมื่อกี้เอาลงมาเลยเนาะเนี่ย เมื่อยแทบวะ โคตรง่ายเลย
เต็มตัว
เดี๋ยวนี้ เอาลงมาอยู่ลงแล้วเดี๋ยวนี้นี่ เดี๋ยวนี้สบายแล้วเดี๋ยวนี้
ดูเลยเพื่อนเราจะ
เมื่อดูเมื่อกี้แม่ยูเทิร์นเนาะ แต่ยูเทิร์นลงมาอยู่โรงเรียน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงปลายเนาะ เดี๋ยวนี้จะกินข้าว
都铺压嘛，都铺压。
นี่ได้ นกสองตัวได้กินแล้ว ในฝุ่นนี้ได้ก็อยู่นี่เลย ในฝุ่นนี้ได้เลยเนี่ย นี่มันนี่มากินแต่แนวแซ่บๆซะอ๋อนก
我
นี่
这洗得多啊，你看不讲啊，送了。我不上来啊，不。嗯，他们说然后是菩萨也，嗯，我讲啊。
เดี๋ยว
人家一等。
อันจะจีแต่ว่าน้องอยู่คู่ได้จ้ะ นี่ไปอันเนาะ ไป ไม้ตัวที่สองเนาะเดี๋ยวนี้เนาะกำลังเขากำลังตัดอยู่ เดี๋ยวนี้เขาสิเริ่มเนาะเริ่มสิตัดไม้ตัวที่สองเขาสิตัดได้ตัดขึ้น ตัดขึ้นแล้วก็ว่าเอาไว้เนาะ นี่เขาเสียนั่นแล้ว เขาสิเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ นี่นี่นี่ จะนำไปเบิ่งกันเนาะมันไปเบิ่งเขาตัดแนวไหนเนาะ ไม้นี่ยาวสุดเนาะ
我天呐！我很我，这样这样，阿婆就我讲了。啊，这这你这就会。มาที่ยังใช่ป่ะ
อาศัยแรงงานอาศัยแรงงาน ผู้นี้ว่ามีแฮนว่าซะเอาอย่าใส่แฮนนั่นว่าซะ โน้ตพก
啊，不要过了，不要我。
啊这，啊这都小不了。
<laughs> เบิดแล้ว โตคือสิเจ็บอยู่ว่ะ น้ำกินได้เด้อน้ำสะอาดเด้อ